ค่ะ สวัสดีค่ะ โปรมาย ตรีฉัฐ จีนกลับค่ะ ก็วันนี้พอใจมากค่ะ วันนี้ทำหนึ่งอีเกิลสี่เบอร์ดี้ค่ะ ไม่มีโบกี้เลยค่ะ โบกี้ฟรีค่ะ อีเกิลหลุม สิบแปด ค่ะ ก็เลยเพิ่มความมั่นใจขึ้นค่ะ สนามนี้condition กรีนไม่ค่อยวิ่งมากก็เลยสู้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ตีหัวไม้ยังไงก็อยู่บนกรีนอยู่แล้วค่ะ ไม่ไม่เด้งมาก ก็เลยตีขึ้นไม้ห้าค่ะ สองร้อยสิบเอ็ด หลาค่ะ ก็เข้ามาหนึ่งพัตเตอร์ค่ะ ตามจริงพัตทำเบอร์ดี้ค่อนข้างยากเพราะว่า approach รอบแรกออกฝั่งหลุมสิบไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าคือตีตีค่อนข้างตรงแต่ว่าเผื่อระยะเหล็กผิดไปหน่อย เพราะว่ากรีนไม่ค่อยวิ่ง พอมารอบหลังๆก็เริ่มดูแล้วกรีนไม่วิ่งก็เผื่อเหล็กให้ตกถึงธงเลย ก็เลยได้เบอร์ดี้พัตเบอร์ดี้ได้ง่ายขึ้นค่ะ เข้ามาหนึ่งคันธงอย่างเงี้ยค่ะคำนวณระยะไม่ค่อยดีค่ะ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างตรงอยู่ค่ะ แต่บางหลุมก็ทำเบอร์ดี้พัตเบอร์ดี้ไกลอะค่ะสองคันธงก็เลยโอกาสได้เบอร์ดี้ไม่ได้ค่ะ มาได้เบอร์ดี้ที่หลุมหนึ่งแล้วก็หลุมหลุมห้าค่ะ เข้ามาครึ่งคันธงก็เลยทำเบอร์ดี้ได้ง่ายขึ้นค่ะ สนามนี้อยากจะเล่นตามแผนให้ได้มากที่สุดนะคะวางช็อตแรกให้ดีที่สุดเพราะว่าสนามค่อนข้างไม่ได้กว้างมากพาร์สี่ก็พยายามทำพาร์สี่ให้ได้พาร์ไว้ก่อนค่ะแล้วพาร์ห้าสู้สอง on ได้ก็สู้ค่ะ แล้วก็พาร์สามก็เน้นว่าเอา on ไว้ก่อนค่ะ อย่าลืมเชียร์นักกอล์ฟสาวไทยนะคะ แมตช์นี้สนุกมากค่ะ เล่นที่สนามกอล์ฟวอเตอร์มิลด้วย แล้วก็สนามสวย อย่าลืมเข้าไปดูไลฟ์สดกันนะคะค่ะ